รสชาติเดียวกับเป็นแบบมีหลาย
इतने बड़े आदमी का आना बात करना
แต่ตอนนั้น photo โอเค โอเค ไหนนะแล้วมีคนไทย อยู่ตลอดนะ เราไม่ใช่คนไทยธรรมดาเป็น high class corporate มันเด็กๆใช่ไหมเราจัดปาร์ตี้ที่นี่ มันเรารู้จักอาหารอินเดียชอบกันอาหารอินเดียติกกาสโมสาไม่อยาก
एक आदमी को
ไม่อยาก
It's too dangerous to rely on hope.
Our quest to explore the cosmos and stuff, discover new worlds.
หนึ่งสอง อีกรูปนะคะหนึ่งสองสาม
อันนี้ อันนี้
Mango sauce sweet.
Mango sauce sweet.
อันนี้เป็นนมเปรี้ยวแล้วก็สลัดแน่
อันที่สี่
This มะขาม
มะขาม
Tamarind sauce. Pickle.
India pickle.
Pickle, India pickle อาจารย์
อ๋อ
Sugar and color sugar and color sugar in Indian Hut we got salt.
You spelling English?
S O S O F A.
S O L.
S O O F A, salt.
S O O
F A.
อันนี้คือแบบ ไก่ต้องกินกับ อาจารย์ กับซอสอะไร สีเขียวนี่คือใช่ใช่ใช่นมเปรี้ยวกับสะระแหน่ เก๋ไก่ ไม่รับกันดีใจ อ๋อ
No, very sweet.
สวยเนี่ยแต่นี้ครับ ที่ข้างนอกครับ
What? Ah, yes. Huh? No need to come.
เอาไปไป
รบกวนนั่งตรงนี้สัมภาษณ์เลยได้ไหมคะมันจะได้ถ่ายเห็นอาหาร
โรงเรียน
สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ
พร้อมนะครับ หนึ่ง สอง สาม
ครับสวัสดีครับ เราขอต้อนรับสู่ ร้านอาหาร Indian Hut นะครับ ผมชื่อนายอมรปาติยวงศ์เป็นเจ้าของร้าน Indian Hut ครับ
เป็นมาของร้านนะคะ ว่าร้านมีประวัติความเป็นมาอย่างไรบ้างคะ
ร้านอาหารนี้เปิดมา ประมาณ 16 ปีแล้วนะฮะ <coughs> เรามีร้านอาหารอินเดีย ซึ่ง ที่ว่าอาหารอินเดียนี่มาจากภาคเหนือของอินเดีย จะมีแกงแพะและแกงไก่ chicken curry หรือ lamb curry นะฮะ และมีนานกับโรตี และมีไก่ย่างเขาเรียกกันว่า tandoori chicken และมีซามโมซ่า ยัดไส้มันฝรั่ง และข้าวหมกไก่ข้าวหมกแพะข้าวหมกกุ้ง และมี saffron rice ด้วยนะฮะ
อยากให้พูดถึงบรรยากาศการตกแต่งของร้านหน่อยอะค่ะว่าเราตกแต่งสไตล์ไหนอะคะ
ส่วนร้านอาหารของผมนี้ ตกแต่งแบบสากลนะฮะ แต่ว่าเราเสิร์ฟอาหารอินเดีย เพื่อจะเข้าบรรยากาศของคนทุกชาติได้นะ
ค่ะ อยากให้พูดถึงเมนูที่เด็ดๆของร้านนะคะ สักหนึ่งเมนูอะค่ะแล้ว
เมนูเด็ดๆของร้านนี่ก็คือไก่ย่างเป็น tandoori chicken นะฮะ และส่วนซามโมซ่าที่มียัดไส้มันฝรั่งอยู่ ก็ทานได้กับนานโรตี กับแกงไก่หรือแกงแพะแกงกุ้งอะไรอย่างนี้ ซึ่งมีแกงผักก็มีหลายอย่างนะ
แล้วความโดดเด่นของอาหารนะคะของเราแตกต่างจากอาหารอินเดียที่อื่นยังไงบ้างอะคะ
ส่วนความแตกต่างของ ร้านผมนี่คือเราจะนำเข้าพวกเครื่องเทศทั้งหลายเนี่ยมาจากอินเดียโดยตรง และบางอย่างที่เราทำขึ้นมาเอง เพื่อจะให้มีว่ารสชาติ ที่ว่า สามารถคนต่างชาติโดยเฉพาะคนไทยที่ทานได้ง่ายหน่อยจะไม่มีกลิ่นเครื่องเทศ
อยากให้พูดจุดสังเกตการเดินทางมาที่ร้านเนี้ยค่ะ Indian Hut อะค่ะ
ส่วนร้านของผมนี่ ตั้งอยู่ที่ถนนสุริวงศ์นะฮะ ซึ่งอยู่ตรงข้ามโรงแรมมโนรา หาง่ายมากเลยครับ
และที่จอดรถล่ะคะเป็นยังไงบ้างคะ
ส่วนที่จอดรถก็อยู่ข้างๆกับร้าน ก็มีที่จอดรถได้ มาจอดที่นั่นได้เลยครับ
อ่ะสุดท้ายแล้วค่ะพูดเชิญชวนนะคะให้คนมารับประทานอาหารที่ร้านนะคะ ค่ะ โปรโมทร้านเต็มที่เลยค่ะ <laughs>
เช่นยังไงดี
ก่อนก็ได้ค่ะเดี๋ยวหยุดก่อนก็ได้
So authentic is the real taste of India. It's only India. There is no fusion, there is no mixing.
อ่าฮะอ่าโอเค
That's the thing.
I understand. Yes.
ส่วนเรื่อง ร้านของผมร้าน Indian Hut นะครับ มีอาหารที่ มาจากภาคเหนือของอินเดียนะฮะ และรสชาติก็จะดีมากที่ว่า ทำนองติดปากของคนไทยมากเลยนะฮะวันหลังมีอะไรก็เชิญมาที่ร้าน ลองมาชิมดูหน่อยนะ